สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มดหยิบเป็นตัว TOYOTA ALPHARD Hybrid กันมาแนะนำนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 กันเลยทีเดียวนะฮะ ราคานะครับผมทางบริษัทจัดตั้งเปิดขึ้นมาอยู่ที่ 2,590,000 บาทนะครับเป็นตัว Sunroof ตัว Hybrid นะครับสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับผมเป็นรถ ไม่เกิน 7 ที่นั่งนะสายผู้บริหารสาย VP นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับมดแนะนำเลยนะครับด้านไฟหน้าเขานะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้ถึง 2 ดวงด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นตัวไฟ daylight เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดถึง 2 จุดนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะชิ้นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 16 ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับยางดอกแน่นๆพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ blind spot ที่กระจกติดมาให้เรียบร้อยนะฮะเวลาเซ็นเซอร์เตือนรถยนต์รถเข้าใกล้ๆนะครับผมหรือว่ามีสิ่งของด้านข้างนั่นเองนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับเป็นสีดำเลยแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้เรียบร้อยนะครับที่จับปิดเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะเบาะภายในเป็นเบาะหนาเบาะกำมะหยี่สีเบจแบบนี้เลยนะฮะ สองแถวนะครับผมแบบนี้นะครับเป็นสายผู้บริหารสาย VP หรือว่ารถยนต์ครอบครัวนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วก็ตัวจอกลางเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะเป็นตัวซันรูฟนะฮะแอร์ราวรอบคันนะฮะเป็นตัวซันรูฟนะครับส่วนด้านหน้าจะเป็นตัว moonroof นั่นเองนะฮะซีลพลาสติกนะฮะยังไม่ได้แกะออกแบบนี้เลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมติดออกมาจากทางศูนย์ทางโรงงานนะฮะกระจกออโต้ทั้งหมด 4 บานด้วยกันนะครับพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับกุญแจนะครับ2ดอกเรียบร้อยนะฮะเป็นตัวกุญแจสำรองมีมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะฮะ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับสำหรับคอนโซลตรงกลางเขาจะเป็นระบบเกียร์แบบออโต้คอนโซลลายไม้นะฮะตัดมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะเขาครบครันอยู่แล้วนะฮะสำหรับ TOYOTA ALPHARD นะฮะโหมด Eco Mode นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวกันลื่นไถล EV Mode นะครับเบรกโฮนะฮะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะฮะสำหรับตัว TOYOTA ALPHARD นะฟังก์ชันแน่นๆครบๆนะครับ ครับปุ่ม push start นะครับผมปุ่มกด start แล้วก็ไฟนะฮะ auto high beam เรียบร้อยแล้วสามารถ เพิ่มแสงลดแสงอัตโนมัติได้ด้วยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนั่นเองนะฮะตัวปุ่ม power door นะครับเลขไมล์คันนี้นะฮะขับใช้งานไปเพียงแค่ 78,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้อยู่ในโหมด EV นะฮะเป็นตัวไฮบริดนะครับผมตัวเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะฮะพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนนะฮะฝั่งส่วนของสตูดิโอนะฮะเป็นตัวเพิ่ม volume ลด volume นะสามารถรับสายวางสายได้นะครับหน้าจอนะ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานขนาดใหญ่เลยนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นตัวหน้าจอแบบ Navigator ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับตัวแอร์นะฮะจะเป็นระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะฮะแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับ เป็นแบบแอร์ระบบดิจิตอลเลยนะครับ ฟังก์ชันแน่นๆ ครบๆนะฮะกระจกตัดแสงไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นตัวที่เปิดปิดตัวซันรูฟนะครับผมแล้วก็เบาะภายในนะครับถือว่าใช้งานไปน้อยมากๆจริงนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาหรือว่าตามหาอยู่เป็นตัว TOYOTA ALPHARD นะครับมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะรถเพิ่งเข้ามานะครับนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถกับมดก่อนได้เลยนะฮะไฟท้ายนะฮะเป็นตัวโฉมเอกลักษณ์ของตัว TOYOTA ALPHARD เลยนะครับไฟท้ายแบบ Light Guiding แบบนี้นะฮะโครเมียมตัดชัดเจนแล้วก็ตัวโลโก้ Toyota ตรงกลางนะฮะตัดกับเป็นตัวสีฟ้านะฮะเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะฮะฝาหลังนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะแถวที่3นะฮะสามารถพับเก็บพับขึ้นได้ด้วยนะฮะห้องโดยสารภายในนะฮะถือว่าเกลี้ยงมากๆเลยยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะฮะสติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้นะฮะรอยอาร์คชัดเจนนะฮะฝาหลังไม่เคยมีรอยแกะรอยถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับตัว L กับตัว R นะฮะไม่เคยมีแกะถอดทำสีนะครับสำหรับตัวคันนี้นะฮะภายในนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้รถยังเพิ่งเข้ามาล้างสีแล้วนำมาจอดแล้วมาถ่ายรูปนะฮะมดหยิบมาให้ลูกค้าได้รับดูรับชมก่อนใครนั่นเองนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าก็เป็นตัวคอนโซลสีดำแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัดลายไม้ด้านบนมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะฮะดูหรูหรากันเลยทีเดียวนะฮะ ยังไงนะครับมดก็ ขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการพิจารณาด้วยนะครับผมสำหรับตัว Toyota Alphard นะครับผมสำหรับคันนี้ราคาเพียง 2,590,000 บาทนะฮะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะฮะลองทักมาปรึกษาหรือว่าลองมาถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมดก่อนได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098 นะครับ490 นะครับ 2739 นะครับช่องทางในตอนอื่นเพิ่มเติมมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ